สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำบล็อกยางขนาด 2x4 นะครับ พร้อมปลั๊กกราวด์คู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาแกะดูเลยนะครับ แกะห่อมาแล้วนะครับ เรามาแกะดูข้างในกันเลยนะครับ ในชุดก็จะประกอบด้วย หน้ากากที่เป็นโลหะนะครับ แล้วก็ตัวบล็อกยางนะครับ ตัวนี้จะมีห่วงด้วยนะครับ ด้านล่าง แล้วก็ตัวปลั๊กกราวด์คู่นะครับ กระแสอยู่ที่ 16 แอมป์นะครับ 250 โวลต์นะครับ ด้านหลังเป็นแบบขันน็อตนะฮะ เข้าสายในการขันน็อตนะครับ มีม่านนิรภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ